ก็โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านในเช่นเคยในคลิปนี้เราอยู่เกม Nikke กันต่อนะกับในเรื่องในด่านหน้าของเรากันต่อนะครับผม กับชื่อตอนว่าบันไดลึกลับนะครับผมก็จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามผมนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะ โอเคจะเป็นไงก็ไปดูกันเลยดีกว่านะครับ บันไดลึกลับนะบันไดลึกลับยังไง อ๋อยินดีต้อนรับนะคะผู้บัญชาการ โอ้แสดงว่านี่จะเป็นในเรื่องก่อนที่พวกเธอน่าจะได้ร่างใหม่นะครับผม ไอ้ยูนี้ไม่นับเป็นร่างใหม่แล้วกันเนาะมีอะไรร่างใหม่อะไรพวกนี้ไง ยีรับนะ นี่ขอสั่งอาหารหน่อยสิ แน่นอนค่ะเชิญเลย ร้านเราเล็กร้านเราเล็กนะแต่มีทุกอย่าง แค่บอกมาว่าต้องการอะไรก็พอ ทางนั้นแล้วก็ นี่เมียล่า ลองคิดดูนะ เราเอาใช้วัสดุหมดแล้วนะ วัสดุนะ เอ๊ะจริงเหรอ ใช่ยีนี่จะไปเอามาเพิ่มหน่อยนะ ดีเลยช่วยหน่อยนะ จะรีบวิ่งออกไปหยิบวัสดุ ผู้บัญชาการคะ คุณคิดยังไงเวลาที่เห็นเด็กผู้หญิง หิ้วของหนักคะ ฉันคงเข้าไปช่วยเธอแล้วมั้ง ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันมุ่งหน้าไปที่ ตรงจุดที่เห็นอยู่นี้นั้นหายตัวไป ประตูเปิดอยู่ ด้านหลังประตูนั้นเป็นบันไดลงไปชั้นใต้ดิน แปลกๆแล้วนะผมทำไมร้านอาหารต้องมีชั้นใต้ดินด้วย ร้านบาร์ไม่ใช่ร้านอาหารเทบาร์นะประมาณนั้นแหละ แสงมืดทึบจนมองแทบไม่เห็นผนังแล้วก็เพดานชั้นล่าง ลงไปดูถ้าผมกล้าลงไปแล้วนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้กลัวผีนะแต่ผมกลัวมันจะเป็นกับดักนะผม ไม่รู้นะกลัวว่าใครจะแบบดักรออยู่ข้างล่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย มีเสียงก๊อบแก๊บดังออกมาจากชั้นล่าง เอ๊ะอันนี้เหรอ มาดีกว่า ผู้จัดการนะเพิ่งเคยมานะ ต้องใช้อะไรที่มันเบากว่านี้หน่อย ร้านนี้เราเข้าจริงๆนั่นแหละ แทบสึกถึงสะท้อนบางอย่าง อุ๊ย ขนาดนี้มืดชะมัด นี่ใช่สวิตช์ไฟหรือเปล่านะ แต่เป็นไฟสีแดงด้วย ไฟของห้องใต้ดินนั้นเปิดขึ้นมา มีก้อนแปลกมากมายนั้นแขวนอยู่บนผนัง ภายใต้แสงสีแดง ทั้งกุญแจมือแส้และอุปกรณ์เครื่องหนังทุกชนิด นี่มัน ไม่ ฉันต้องออกมาจากที่นี่ อ้าวคุณเห็นแล้วเหรอคะโอ้โห นี่เธอหลอกฉันเหรอ คุณมาทำอะไรที่นี่นะคะ ไปช่วยอยู่นี่สิ เดี๋ยวไม่ลูกฉุกเฉินน่ะฉันว่าฉันต้องไปแล้วนะ มีใครบางคนนั้นคว้าฉันไว้ จึงที่คว้าแขนของฉันจากข้างหลังเรียบร้อยนะไม่น่ารอดแล้วแหละ ฉันไม่กลัวหรอกนะ ฉันไม่กลัวหรอกนายน่ะต้องช่วยฉันก่อนสิ ให้นายช่วยเธอด้วยนะ เป็นห่วงนะคะผู้จัดการ แล้วน่ะเป็นมืออาชีพนะ ประตูปิด ประตูห้องใต้ดินนั้นปิดแน่น มันลึกลับจริงด้วยนะผมไม่รู้ว่าตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นต่อนะ ก็คงไม่ต้องสืบนะครับผมมันลึกลับจริงด้วย ผมว่าได้เปลี่ยนชื่อตอนนะไม่ใช่บันไดหรอกเป็นห้องใต้ดินลึกลับนะครับ <laughs> ประมาณนั้น โอเคจะเป็นไงไม่ใช่จะเป็นไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ